อย่าถือความทุกข์ไว้เป็นของตัวเอง ความทุกข์ก็เหมือนแขกที่แวะมา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงทุกสิ่งในชีวิตล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ความทุกข์ก็เช่นเดียวกันมันมาเยือนเหมือนแขกคนหนึ่งมาแล้วก็ไป แต่เราเองกลับไปยึดแขกเอาไว้กอดไว้แน่น ร้องให้กับมันอยู่กับมันนานเกินกว่าที่จำเป็น ทั้งที่จริงๆแล้วสิ่งที่ทุกข์ต้องการคือให้เรารู้ว่ามันมาแล้วปล่อยมันไป การถือไว้หมายถึงการเพิ่มน้ำหนักให้ใจเหมือนแบกก้อนหินไว้ตลอดทาง ถ้าลองวางลงแม้เพียงชั่วครู่เราจะรู้ทันทีว่าก่อนหน้านั้น เราหนักแค่ไหน แต่ขณะที่เรายังถือไว้เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราหนัก ทุกข์ไม่ได้แปลว่าเราแย่มันแค่แสดงว่าเรามีชีวิต หลายคนรู้สึกผิดที่ตัวเองทุกข์คิดว่าตัวเองไม่เข้มแข็งหรือคิดว่าคนอื่นไม่เป็นเหมือนตน จึงทุกข์ซ้ำซ้อนคือทุกข์จากเรื่องที่เกิดแล้วก็ทุกข์จากการตำหนิตัวเองอีก แท้จริงแล้วความทุกข์เป็นเพียงสัญญาณว่า เรายังรู้สึกยังมีหัวใจยังมีความรักความห่วงใยความผูกพัน ความทุกข์จึงไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นครู และเมื่อเราหยุดคิดว่ามันเป็นของฉัน เราจะสามารถเรียนรู้จากมันได้มากขึ้น การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึก หลายคนเข้าใจผิดว่าไม่ถือทุกข์หมายถึงไม่รู้สึกแต่เปล่าเลย คนที่ไม่ถือทุกข์ไม่ได้แปลว่าใจเขาแต่แปลว่าเขาเห็นความรู้สึกนั้นอย่างที่มันเป็นแล้วไม่ยึดมั่น เขาอาจจะยังมีน้ำตามีความเสียใจแต่เขาไม่สร้างเรื่องราวเพิ่ม เขาไม่หลงไปกับความคิดว่ามันไม่ควรเกิดหรือทำไมต้องเป็นฉัน เพราะเมื่อความคิดเหล่านั้นเกิดขึ้นมันจะกลายเป็นโซ่ล่ามใจให้ทุกข์อยู่นานเกินเหตุ เปลี่ยนมุมมองจากของฉันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเราเริ่มฝึกสติเราจะเห็นว่าความรู้สึกต่างๆมันเกิดขึ้นในใจเหมือนลมที่พัดมาแล้วก็พัดไป เมื่อความเศร้ามาก็แค่รู้ว่าความเศร้ามาแล้ว เมื่อความเจ็บปวดมาก็รู้ว่าความเจ็บปวดมาแล้ว ไม่ต้องใส่ชื่อไม่ต้องติดป้ายว่าของฉัน ไม่ต้องทำให้มันกลายเป็นเรื่องของฉันกับเขา หรือฉันกับชีวิตที่ผิดพลาด หากเรายืนดูความทุกข์เหมือนยืนดูเมฆ เราจะเห็นว่ามันก็แค่ผ่านมาแล้วก็จะผ่านไป อย่าถือความทุกข์ไว้เป็นของตัวเอง หมายถึง การไม่ยึดมั่นว่าฉันต้องทุกข์อย่างนี้ การมองความทุกข์เป็นสิ่งชั่วคราวไม่ใช่ตัวตน การวางใจให้เบาโดยไม่ปฏิเสธความรู้สึกแต่ไม่กอดมันไว้แน่น การเรียนรู้จากทุกข์แล้วค่อยๆปล่อยมันไปเหมือนคลายมือจากสิ่งของที่ไม่จำเป็นต้องถือ ชีวิตอาจไม่มีทางหนีพ้นความทุกข์ได้ทั้งหมด แต่เราเลือกได้ว่าจะแบกมันหรือวางมันลง ในแต่ละช่วงของชีวิตมนุษย์เราล้วนต้องเผชิญกับความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความสูญเสียความผิดหวังความพลัดพรากความเจ็บป่วย หรือแม้แต่ความรู้สึกว่างเปล่าภายในใจ ทุกข์มาในรูปแบบที่แตกต่างกันและบางครั้งมันก็มาอย่างไม่ให้สัญญาณล่วงหน้าเลยด้วยซ้ำ จนเรารู้สึกราวกับว่าชีวิตฉันนี่ช่างเต็มไปด้วยความทุกข์เหลือเกิน แต่หากมองให้ลึกลงไปตามแง่มุมของธรรมะแล้ว เราจะพบว่าความทุกข์นั้นไม่ใช่ของเรา มันไม่ได้เป็นเจ้าของเรา และเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของมัน ทุกข์เป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่แวะเวียนเข้ามาเพื่อให้เราได้เรียนรู้บางสิ่งในชีวิต ทุกข์คือแขกผู้มาเยือน ลองเปรียบเทียบชีวิตเหมือนบ้านหลังหนึ่ง และความรู้สึกต่างๆคือแขกที่มาเยือน บางวันมีแขกชื่อสุข แวะมาบางวันทุกข์มาแทน แต่ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ พวกเขาล้วนเป็นแขกที่มาแล้วก็ไปไม่มีใครอยู่ถาวร แต่ปัญหาคือเรามักหลงลืมว่าทุกข์เป็นเพียงแขกเรากลับไปผูกพันกับมันหวงแหนมัน หรือแม้แต่ต่อต้านมันด้วยความเกลียดชัง ผลคือเรายิ่งยึดมันไว้แน่นขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่จริงๆแล้วมันแค่มาเยือนชั่วคราว เพื่อทำหน้าที่บางอย่าง ความทุกข์คือครูผู้มาสอนเรา หากเราลองเปลี่ยนมุมมองว่าความทุกข์ไม่ได้มาเพื่อทำร้ายแต่มาเพื่อสอนบางสิ่ง เราจะเริ่มเปลี่ยนความสัมพันธ์กับมันจากการเป็นเหยื่อของความรู้สึกเป็นผู้เรียนรู้จากประสบการณ์ บางครั้งความทุกข์สอนให้เราเห็นว่าชีวิตไม่แน่นอน สอนให้เราไม่ประมาท บางครั้งมันเตือนว่าเรายึดติดมากเกินไปหรือหวังเกินจริง หรือแม้กระทั่งสอนว่าเราควรรักตัวเองมากกว่านี้ ทุกข์จึงไม่ใช่ศัตรูหากเราเปิดใจเรียนรู้ ไม่ต้องเป็นเจ้าของทุกข์ก็อยู่กับมันได้ ธรรมะไม่ได้สอนให้เราปฏิเสธทุกข์หรือผลักไสมันออกไป แต่สอนให้เราอยู่กับมันอย่างรู้เท่าทัน เหมือนการนั่งอยู่กับเพื่อนที่กำลังเศร้าไม่ต้องไล่เขาไป แค่ไม่ต้องเอาอารมณ์เขามาเป็นของเรา เมื่อเราเห็นว่าความทุกข์ไม่ใช่ของเราเราจะเริ่มวาง ได้ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องสะสมไม่ต้องอธิบายให้มันฟังเข้าใจเพราะมันก็เหมือนลม พัดมาแล้วก็ผ่านไป ปล่อยให้ทุกข์ไหลผ่านเหมือนสายน้ำ ทุกข์ก็เหมือนน้ำที่ไหลผ่านร่องใจถ้าเรายืนขวาง มันจะปะทะเราแรงขึ้นถ้าเราปล่อยให้มันไหลเราก็จะเบาสบาย ไม่ต้องรีบหายไม่ต้องรีบดีแค่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ แล้วเมื่อถึงเวลามันก็จะค่อยๆจางหายไปตามธรรมชาติ เราไม่ต้องทำอะไรกับทุกข์มากนักนอกจากรู้แล้วปล่อย ทุกข์ผ่านมาเพื่อให้เรารู้จักชีวิตมากขึ้น เมื่อเราเข้าใจว่าทุกข์ไม่ใช่ของเราและมันแค่ผ่านมาให้เรียนรู้ เราจะเริ่มเห็นความงามในรอยแผลความลึกซึ้งในความเปราะบางและความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ภายใน ทุกข์จึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงเสมอไปหากแต่เป็นครูอีกคนที่มาทดสอบความเข้าใจในชีวิต ว่าเราจะยึด หรือวางเราจะสู้หรือรู้และท้ายที่สุด เราจะเลือกเรียนรู้หรือจะจมอยู่กับมัน ทุกข์จึงไม่ใช่ของเรามันแค่มาแสดงบทของมันให้จบแล้วจากไป เหลือไว้เพียงปัญญาที่เราเก็บติดตัวไว้เพื่อเดินต่อไปในเส้นทางแห่งความเข้าใจตนเองและโลกนี้ให้มากขึ้น เมื่อใจพูดว่าฉันทุกข์ให้รู้ทันทีว่ากำลังยึดอยู่ คำว่าฉันทุกข์เป็นถ้อยคำที่บอกถึงการระบุตัวตนเข้าไปในความรู้สึกนั้น เป็นการครอบครองความทุกข์ว่าเป็นของเราเป็นการเข้าไปยึดว่าความรู้สึกนี้คือ เรานี่คือจุดเริ่มต้นของความหนัก ในทางธรรมคำว่ายึดหมายถึงการจับไว้ไม่ปล่อย โดยเฉพาะการจับความรู้สึกความคิดหรือสถานการณ์ใดๆแล้ว ทำให้มันกลายเป็นของเรา ทั้งที่ความจริงแล้วทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามเหตุปัจจัย เมื่อใจพูดว่าฉันทุกข์คือกำลังเข้าไปมีตัวมีตนกับความทุกข์นั้น กลายเป็นว่าเราต้องรับภาระของมันทั้งที่จริงแล้วทุกข์ เป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในจิตไม่ต่างจากเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า หากสามารถเปลี่ยนคำพูดในใจจากฉันทุกข์เป็นมีความทุกข์เกิดขึ้น ใจจะเริ่มแยกออกจากสิ่งที่เกิดจะเริ่มเห็นความทุกข์เป็นเพียงแขกผู้มาเยือนไม่ใช่เจ้าของบ้านใจก็จะเบาลงทันที การรู้ว่ากำลังยึดอยู่จึงเป็นปัญญาเป็นการเริ่มปล่อยไม่ต้องไล่ความทุกข์ไปแต่แค่ไม่ต้องเป็นเจ้าของมัน ในยามที่ท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยเมฆหม่นหลายคนอาจลืมไปว่าเบื้องหลังเมฆนั้นยังคงมีฟ้าอยู่ ฟ้ายังเป็นฟ้าอยู่เสมอไม่ได้หายไปไหนเพียงแค่ถูกเมฆบดบังสายตาไว้ชั่วคราวเท่านั้น ทุกข์ในใจก็เช่นกันมันอาจดูหนักอาจดูคลุมคลั่งและทำให้ใจเรามืดมน แต่แท้จริงแล้วทุกข์ก็เป็นเพียงเมฆที่ลอยผ่านมาชั่วคราว ไม่ใช่ฟ้าซึ่งเปรียบได้กับธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของจิตใจ หลายครั้งที่เราเจ็บปวดเราทุกข์เราเศร้าแล้ว เราก็หลงคิดว่านี่แหละ ชีวิตฉันมันแย่หรือ ใจฉันมันเป็นอย่างนี้แหละไม่มีวันดีได้ แต่นั่นคือความเข้าใจผิดที่รุนแรงเป็นการเหมารวมเอาความรู้สึกชั่วขณะ ไปตัดสินภาพรวมของทั้งชีวิตเหมือนเห็นเมฆฝนแล้วด่วนสรุปว่าท้องฟ้านั้นมืดมนตลอดกาล ลองหยุดนิ่งลองเงยหน้ามองฟ้าดูอีกครั้ง แม้เมฆจะมากจะครึ้มจะเทฝนลงมา แต่สักพักมันก็จะค่อยๆเคลื่อนผ่านไปฟ้ายังคงอยู่และยังคงเปิดกว้าง ในทางธรรมะพระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เราเห็นว่า สภาวะต่างๆไม่เที่ยง ทั้งสุขและทุกข์เป็นเพียงของที่เกิดขึ้นแล้ว ก็ดับไปเป็นธรรมดาหากเราฝึกใจให้รู้เท่าทัน และไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นก็จะไม่ต้องเป็นทุกข์ซ้ำซ้อนเพราะความหลงผิดนั้น การฝึกเจริญสติจึงเป็นเหมือนการยืนอยู่ใต้ร่มไม้มองดูเมฆเคลื่อนผ่านไปโดยไม่วิ่งไล่ไปตามเมฆก้อนใด เราเห็นความโกรธเกิดขึ้นก็รู้ว่าอ๋อนี่คือเมฆแห่งความโกรธ เราเห็นความเศร้าความเหงาก็เพียงรู้ว่านี่คือเมฆอีกก้อนหนึ่ง ไม่ต้องผลักไสไม่ต้องเกลียดมันแค่รู้ว่ามันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไป ใจเรายังเป็นฟ้าอยู่เสมอ หลายคนถามว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรคือฟ้าแท้จริงของใจ ฟ้าแห่งใจคือธรรมชาติที่สงบเบาโปร่งโล่งเป็นอิสระจากการปรุงแต่ง เมื่อเราไม่ถูกความคิดความรู้สึกดึงให้หลงตามหรือขัดขืน เราจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความเป็นอิสระนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้างใหม่เพราะมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ถูกเมฆแห่งอารมณ์และความคิดบดบังไว้ ใจที่ไม่เข้าใจธรรมชาติของทุกข์จะคิดว่าทุกข์คือสิ่งที่เราต้องหลีกหนีตลอดเวลา แต่ใจที่เข้าใจธรรมจะรู้ว่าทุกข์นั้นแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปมันไม่ได้มาเพื่อทำลายเราแต่มาเพื่อให้เรามองเห็นตัวเองมากขึ้น ทุกข์จึงกลายเป็นครู เมฆกลายเป็นบทเรียน และฟ้าก็กลายเป็นสิ่งที่เรากลับมาเชื่อมั่นได้อีกครั้ง เพราะฉะนั้นในวันที่ใจหนักอย่าเพิ่งรีบสรุปว่าชีวิตฉันมันแย่ ในวันที่ฟ้ามืดครึ้มอย่าเพิ่งรีบคิดว่าฟ้าหายไปแล้ว เพียงแค่นั่งนิ่งๆหายใจลึกๆและบอกกับตัวเองว่านี่แค่เมฆ ไม่ใช่ฟ้า ความเข้าใจยาวิเศษของความทุกข์ ในชีวิตของมนุษย์ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเจอกับความทุกข์ความทุกข์มีได้หลายรูปแบบทั้งทางกายและทางใจ บางคนทุกข์เพราะความรักบางคนทุกข์เพราะการสูญเสีย บางคนทุกข์เพราะความคาดหวังไม่เป็นจริงหรือแม้แต่ทุกข์เพราะความว่างเปล่าในชีวิต แต่ไม่ว่าความทุกข์นั้นจะมาในรูปแบบใดสิ่งที่สามารถบรรเทาเยียวยา หรือแม้กระทั่งดับความทุกข์นั้นได้อย่างแท้จริงไม่ใช่เพียงแค่การหนี ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสภาพแวดล้อมหรือแม้แต่การรอให้เวลาเยียวยาหากแต่เป็นความเข้าใจ ความเข้าใจไม่ใช่แค่การรู้ คำว่าเข้าใจในทางธรรมะไม่ใช่แค่การรู้ข้อมูลหรือจำแนกแยกแยะว่า ฉันทุกข์เพราะอะไรเท่านั้นแต่เป็นการเข้าไปเห็นด้วยปัญญาอย่างลึกซึ้งว่า ทุกข์นั้นมีสาเหตุมีที่มาและสามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อใจเราเปลี่ยน ความเข้าใจจึงไม่ใช่แค่กระบวนการของสมองแต่มันเกี่ยวข้องกับหัวใจที่เปิดกว้าง ยอมรับและไม่ตัดสินตัวเองหรือสถานการณ์อย่างรีบด่วน เมื่อใดก็ตามที่เราเข้าใจความทุกข์ในตัวเองอย่างแท้จริงเราจะเริ่มเห็นว่าทุกข์นั้นไม่ใช่ศัตรู มันคือครูที่มาให้บทเรียนบางอย่างมันชวนให้เราหยุดคิดหยุดวิ่งหยุดไขว่คว้า แล้วหันกลับมามองภายในตัวเองอย่างซื่อตรงความทุกข์บางครั้งไม่ได้ต้องการให้เราหาทางออกทันที แต่อยากให้เราหยุดนิ่งพอที่จะเข้าใจว่าทำไมใจเราถึงไม่เป็นสุข ความเข้าใจเปลี่ยนมุมมอง การมีความเข้าใจต่อทุกข์ทำให้เราเริ่มเห็นโลกในมุมที่กว้างขึ้นเดิมทีที่เราเคยมองว่า ทำไมชีวิตถึงไม่เป็นอย่างที่หวัง เราอาจเปลี่ยนมาเป็นชีวิตเป็นเช่นนี้เอง เพราะมันไม่มีอะไรแน่นอนจากที่เคยโทษคนอื่น เราอาจเข้าใจว่าทุกคนก็มีบาดแผลและความไม่สมบูรณ์ในแบบของตนเมื่อมุมมองเปลี่ยนใจเราก็เบาขึ้น เช่นเดียวกับคำของหลวงพ่อชาสุภัทโทที่กล่าวไว้ว่า ความทุกข์ก็เหมือนคนมาบอกว่า เรากำลังหลงผิดอยู่ที่ว่าเราจะฟังเขาไหม นี่คือความหมายลึกซึ้งของเข้าใจที่ไม่ใช่แค่การวิเคราะห์แต่คือการเปิดใจเรียนรู้กับสิ่งที่เจ็บปวด ความเข้าใจทำให้เกิดเมตตา เมื่อเข้าใจตนเองมากขึ้นความเมตตาต่อตัวเองก็เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เราไม่ดุด่าตัวเองเวลาอ่อนแอ ไม่ตำหนิตัวเองเวลาเสียใจ เพราะเราเข้าใจว่าเป็นธรรมดาของมนุษย์ทุกคนที่จะต้องพบกับความไม่สมหวัง และเมื่อมีเมตตาต่อตนเองเราก็มีเมตตาต่อผู้อื่นด้วย เพราะรู้ว่าเขาเองก็ทุกข์เหมือนกับเรา ความเข้าใจคือการยอมรับไม่ใช่ยอมแพ้ หลายคนกลัวว่าการเข้าใจความทุกข์คือการยอมจำนนต่อมัน แต่ในความเป็นจริง การเข้าใจคือการยอมรับว่าทุกข์นั้นเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติ แต่เราสามารถอยู่กับมันได้ โดยไม่ถูกมันครอบงำ เราอาจยังรู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจอยู่แต่เราจะไม่หลงอยู่ในความเศร้านั้น จนลืมว่าชีวิตยังมีมิติอื่นให้เราสัมผัส ความเข้าใจคือยาวิเศษ ในทางธรรมความเข้าใจจึงเป็นดั่งยาวิเศษที่ไม่ใช่แค่ทำให้ทุกข์หายไป แต่ทำให้เราเปลี่ยนความสัมพันธ์กับทุกอย่างสิ้นเชิงจากเดิมที่เราอยากหนีจากทุกข์ เราอาจเริ่มมองว่าทุกข์คือสิ่งที่ทำให้เราเติบโตเข้าใจชีวิต และเข้าใจหัวใจของตนเองอย่างลึกซึ้งที่สุด ยาวิเศษนี้ไม่จำเป็นต้องหาซื้อที่ไหน ไม่ต้องพึ่งใครให้ปรุงให้เรา แต่เกิดจากการฝึกฝนใจฝึกดูฝึกฟังและฝึกอยู่กับชีวิตอย่างไม่ผลีผลามที่จะรีบหาทางออก แต่อยู่ด้วยความสงบสติและเมตตา เพราะบางครั้งคำตอบของความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนโลกภายนอก แต่อยู่ที่การเปลี่ยนวิธีที่เรามองทุกข์ด้วยหัวใจที่เข้าใจนั่นเอง รู้ทันทุกข์ไม่ใช่เพื่อหายเร็วแต่เพื่อไม่หลง คือถ้อยคำที่ให้มุมมองลึกซึ้งต่อการเข้าใจทุกข์ ซึ่งเป็นความจริงอันประการแรกของอริยสัจสี่ในพุทธศาสนา หลายคนที่พบกับความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นความเศร้าความผิดหวังความสูญเสียหรือความเจ็บปวด มักจะมีความปรารถนาลึกอยู่ว่า เมื่อไหร่มันจะหาย หรือจะทำอย่างไรให้พ้นจากมันเร็วที่สุด และนั่นเป็นธรรมชาติของจิตที่อยากสบายอยากพ้นจากภาวะที่ทนไม่ได้น่าอึดอัด แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่าการรู้ทุกข์ไม่ใช่เพื่อจะไปกำจัดหรือผลักไสมันให้หายเร็วๆแต่เพื่อให้รู้ทันมันอย่างที่มันเป็น เพื่อจะได้ไม่หลงไปกับการปรุงแต่งหรือยึดถือว่า ทุกข์นั้นเป็นตัวเราเป็นของเราหรือเป็นสิ่งที่ต้องรีบแก้ไข รู้ทันทุกข์คือการเปิดใจเห็นทุกข์ตามความเป็นจริง การรู้ทันทุกข์หมายถึงการมีสติอยู่กับความทุกข์นั้น ไม่ปฏิเสธไม่กลบเกลื่อน และไม่ผลักไสไม่รีบแทรกแซงหรือเปลี่ยนแปลงความรู้สึกนั้นอย่างรวดเร็ว แต่เปิดใจพิจารณาอย่างตรงไปตรงมาเช่นเดียวกับการนั่งดูฝนตกโดยไม่ต้องวิ่งหนี เราเห็นเมฆเห็นฟ้าเราได้ยินเสียงฟ้าร้องเราอยู่กับมันได้ โดยไม่ต้องคอยลุ้นให้มันหยุดตก เมื่อเราฝึกอยู่กับทุกอย่างไม่ตัดสินไม่ปรุงแต่งเพิ่ม ความทุกข์นั้นจะค่อยๆเปิดเผยธรรมชาติของมันให้เราเห็นว่ามันเป็นของชั่วคราว มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมันมีเหตุและเงื่อนไขมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว หายเร็วหรือไม่ไม่สำคัญเท่า ไม่หลงไปกับมัน หลายคนตกอยู่ในทุกข์แล้วเกิดความคิดวงเวียนเช่น มันต้องไม่เป็นแบบนี้ ทำไมเราต้องเจอ จะมีทางออกไหม ความคิดเหล่านี้เมื่อไม่ได้รู้เท่าทัน มันก็จะพาเราไหลไปกับกระแสแห่งความฟุ้งซ่านวิตกและยึดติด เราจึงไม่ได้อยู่กับความทุกข์อย่างแท้จริงแต่กลับหลงเข้าไปในโลกของความคิดปรุงแต่งเกี่ยวกับทุกข์นั้นมากขึ้นไปอีก ในขณะที่คนที่ฝึกใจให้รู้ทันทุกข์เขาอาจจะยังเจ็บยังเศร้ายังเสียใจอยู่ แต่ใจเขาจะไม่ไหลไปตามความคิดที่เพิ่มทุกข์เขาจะไม่ดราม่าไม่มโน หรือไม่สร้างเรื่องราวซ้ำเติมความเจ็บปวดให้ลึกยิ่งขึ้น นี่แหละคือความหมายของคำว่าเพื่อไม่หลง ไม่หลงทางของความคิด ไม่หลงเชื่อว่าความทุกข์คือโทษหรือเป็นสิ่งเลวร้ายไม่หลงว่าความทุกข์ต้องถูกกำจัดให้หายไปโดยเร็วถึงจะเรียกว่าดี ทุกข์จึงเป็นครูไม่ใช่ศัตรู หากเราฝึกฝนให้จิตใจรู้ทันความทุกข์ด้วยความตั้งมั่นไม่กลัวไม่รีบหลบเราจะเริ่มเห็นว่า ทุกข์เป็นเครื่องเปิดเผยสัจธรรมบางอย่างในชีวิตมันทำให้เราเห็นความเปลี่ยนแปลง ความไม่แน่นอนเห็นความไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้และเมื่อเห็นเช่นนี้บ่อยครั้งเข้าใจเราก็จะเรียนรู้ที่จะวางและคลายการยึดติดได้เอง บางทุกข์ไม่ได้มีหน้าที่มาให้เราหายเร็วแต่มันมาสอนให้เรา อยู่กับสิ่งที่ไม่หายได้อย่างเข้าใจและไม่แพ้ใจตัวเองไปก่อน รู้ทันทุกข์ไม่ใช่เพื่อหายเร็วแต่เพื่อไม่หลง จึงเป็นการเปลี่ยนจุดยืนในชีวิตจากคนที่วิ่งหนีทุกข์มาเป็นคนที่มองทุกข์เป็นครู จากคนที่ต้องการชีวิตที่ไม่มีความเจ็บปวดมาเป็นคนที่เข้าใจธรรมชาติของความเจ็บปวด และจากคนที่หลงวนในความคิดมาเป็นผู้ที่รู้แจ้งผ่านการอยู่กับสิ่งที่เป็นจริง เมื่อเรารู้ทันทุกข์ได้อย่างนี้ใจจะไม่ต้องรีบหาทางออก เพราะแค่เราไม่หลงทุกข์ก็ไม่อาจครอบงำจิตใจเราได้อีกต่อไป คำว่าไม่ใช่ของฉันไม่ใช่ของเธอ มันแค่สิ่งที่เกิดขึ้น เป็นคำพูดที่สะท้อนถึงความเข้าใจในธรรมชาติของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ทั้งในด้านประสบการณ์ความรู้สึกหรือสิ่งที่เราอาจมองว่าเป็นสิ่งที่เป็นของตัวเองหรือของคนอื่น แต่ที่จริงแล้วมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่ปรากฏและเกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น การที่เราเข้าใจว่ามันไม่ใช่ของฉันไม่ใช่ของเธอ คือการปล่อยวางการยึดติดกับความเป็นเจ้าของ หรือการมองว่าสิ่งต่างๆในชีวิตเป็นสิ่งที่เป็นของเราอย่างแท้จริง โดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึกหรือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ตัวอย่างเช่นความสุขความทุกข์หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่เรามีมันไม่ได้เป็นสิ่งที่มีอยู่ตลอดเวลา มันเกิดขึ้นแล้วก็จากไปตามธรรมชาติของมันเอง ในทางธรรมการไม่ยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ถือเป็นหนึ่งในแนวทางที่ช่วยให้เราหลุดพ้นจากการติดกับอารมณ์ หรือความคิดที่นำไปสู่ความทุกข์ เพราะเมื่อเราเห็นว่ามันแค่สิ่งที่เกิดขึ้น เราจะสามารถมองสิ่งนั้นได้อย่างเป็นกลาง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือสิ่งร้าย เราจะไม่ติดอยู่กับมันไม่พยายามเก็บมันไว้หรือผลักมันออกไป แต่จะปล่อยให้มันผ่านไปตามธรรมชาติของมัน โดยการมองว่ามันแค่สิ่งที่เกิดขึ้น เราจะสามารถรักษาความสงบในใจได้แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เพราะเราจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมีการเปลี่ยนแปลงและไม่ยั่งยืน การไม่ยึดมั่นกับมันทำให้เรารู้สึกเป็นอิสระจากความทุกข์และไม่ถูกกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายนอก หากเราเข้าใจในลักษณะนี้แล้ว เราจะเริ่มรู้สึกถึงความสงบและความเบาในใจ เพราะไม่ต้องแบกรับภาระหรือความคาดหวังจากสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะสามารถเห็นชีวิตในมุมมองที่กว้างขึ้น และไม่ถูกจำกัด ด้วยการยึดติดกับสิ่งที่ไม่แน่นอน ในที่สุดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตทุกอย่างเป็นเพียงแค่เหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาและผ่านไป การเข้าใจในเรื่องนี้ช่วยให้เรามีชีวิตที่เรียบง่าย และเป็นธรรมชาติมากขึ้น โดยไม่ต้องดิ้นรนหาความหมายจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เพียงแค่รับรู้และปล่อยให้มันไปตามทางของมันเอง